ดหรือว่าไม่โสด
เฮ้ยตอนนี้ผู้โสดนะฮะ
อ่า
แต่ว่าแล้วคือสรุปคือผมกินเอง ขอโทษนะฮะดินน้ำมันอันนี้นี่สีอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่สิ
อ๋อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโดนเทมาเดท
สวัสดีครั บ โดนเทมาเดท รายการที่คนโดนเทจะได้ไปเดทกับแขกรับเชิญสุดฮอต
ไอซ์ทีทีมนกปล่อยแต่อ่อยเก่ง
busheyys ทีมคุยแล้วไม่ได้คบครับ
และแขกรับเชิญสุดฮอตของเราวันนี้ก็คือ
poohchuti เย้ โอเคเดี๋ยวให้ภูแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยครับผมชื่อภูชุติภัทรนะฮะตอนนี้อายุยี่สิบครับผมกำลังเรียนอยู่อ่าคณะบัญชีจุฬาภาคอินเตอร์นั่นเอง
อืม
บี บี เอ นะครับ
โอเคคือตามจริงอ่ะเราเห็นภูแบบจาก ad ของแบบจุฬาอะไรอย่างนี้
เรื่องราวต่างๆของผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ
แล้วก็ได้ไปส่อง ไอ จี แล้วก็เห็นว่าเป็นเด็ก เอ เอฟ เอส ด้วย
อืม
อืมอยากรู้ว่าที่ไป เอ เอฟ เอส เนี่ยไปประเทศไหนมา
อ่าก็คือเกริ่นกับว่า เอ เอฟ เอส คือโครงการแลกเปลี่ยนเนาะ
อืมอืมอืม
อ่า
ก็ภูไป
อืม
ประเทศแอฟริกาใต้มาอ่
โอเค
อ๋
า
ทำไมภูถึงเลือกไปประเทศนี้อ่ะอยากรู้
อ
อ่าจริงๆมันมีเรื่องเล่านิดหน่อยอ่า
โอเค
อ่าอ่า
ก็คือคือตอนแรกอ่ะภูอยากไปแลกเปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าภูอ่ะไม่อยากเรียนภาษาใหม่
อืม อืม
อ่า
อืม
อืม
ก็แบบอยากให้ไปประเทศอยากไปประเทศที่แบบเขาพูดอังกฤษกันอืมภูก็เลยมี
อืมอืม
choice อยู่ว่าโอเคใน เอ เอฟ เอส มันจะมีให้เลือกประเทศที่พูดอังกฤษก็จะมีแค่อเมริกากับเซาท์แอฟริกานั่นแหละ
อืมอืมอืม
อืมทีเนี้ยตอนแรกใจจริงอ่ะภูอยากไปอเมริกา
อืม
อืม
อ่ะแล้วเวลาให้เลือกใช่ไหมเขาก็จะให้เลือกเอ่อสามอันดับประเทศแรกที่อยากไป
อ่า
โอเค
อ่าแล้วคืออ่ะภูก็จำได้ว่าภูใส่ choice แรกไว้ว่า ยู เอส เอ
อืม
อืมแต่ทีเนี้ยเอ่อ
อืม
South Af ก็อยากไปใช่ไหม
อืม
แล้วเอ่อตัวย่อ South Af อ่ะมันคือ อาร์ เอส เอ
อืม
อ่า
เออภูก็เลยใส่ไปว่า ยู เอส เอ ยู เอส เอ อาร์ เอส เอ อ่าก็คือแบบกะไปแบบเอออเมริกา
อืมอืม
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าตอนผลออกอ่ะภูย้อนกลับมาดูมันขึ้นว่าภูอ่ะติด อาร์ เอส เอ คือ South Africa
ซึ่งก็คืออ่าฮะ
ใช่ภูก็คิดว่าเอองั้นน่าจะแบบเราอาจจะไม่ผ่านไปอเมริกาอาจจะแบบโควต้าเต็มแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
แต่ว่าภูกลับไปเช็คดูอีกทีจริงๆแล้วอะฮะคือภูไปเลือกเป็น อาร์ เอส เอ สามอันหมดเลยสรุปก็คือไม่เลือกอเมริกาแต่แรกก็
อ่า
โอเค
เลย
คือเป็นดวงด้วยแหละ
ดวงจะได้ไปใช่
เออ
อืม
มันจะได้ไปที่นี่ก็ได้ไปที่นี่แหละฮะ
ภูคิดว่าภูเป็นคนลุยๆไหมเราแบบเราแอบเห็นรูปที่แบบมีมีน้องคนหนึ่งเกาะหัวภูน่า
ถ่ายกับน้องเออ
อ่
รักมากใช
น่ารักมาก
าอ่าคือ
่
เอ่อภูไม่ได้เป็นคนลุยขนาดนั้นตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรแต่ว่าด้วยความที่เราไปไปแล้วเป็นครั้งเนี้ย
อืม
แล้วเวลาแบบ host พาไปเที่ยวหรือไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือสถานสถานที่ท่องเที่ยวมันจะเป็นเชิงแบบธรรมชาติ
อื
ลุยลุยนิดนิด
อ่าใช่ใช่แล้วแบบเหมือนภูไปแล้วเป็นซอยก็คือแบบได้แบบไปปีนเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ม
โหด
อืม
เออใช่ก็แบบก็สนุกดี
มากอืม
สเปคนิสัยของคนที่เราชอบเนี่ยจะต้องเป็นคนนิสัยประมาณไหน
อืม
อ่าได้สเปคของภูใช่ไหมจริงๆภูชอบคนที่อ่าโตกว่าแต่แบบมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบแก่กว่านะหมายถึงแบบก็อายุเยอะกว่าแต่แค่แบบหมายถึง
อืม
อืม
นิสัยอะไรเงี้ยฮะแบบว่า
อืม
เอ่อมีความรับผิดชอบในตัวเองแบบเป็นแบบ working woman นิด
อ่า
อ่าพิธีกรนะก็เป็นงานไหม
นึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> เรามาเข้าสู่ช่วงถามไวตอบไวกันดีกว่า
อืม
อืม
คำถามแรก
ครับ
จีบก่อนหรือว่าโดนจีบ
โดนจีบแล้วกัน
เฮ้ย
อ่า
สักหน่อย
อ๋อ
<laughs> ไอ้สายตามึงอะ <laughs> คิ้วหรือว่าเซ็กซี่
คิ้วนานฮะอ่า
เอ้ยเข้าทางเลย
เพราะถ้าเกิดว่าอืมแบบถ้าเขาเซ็กซี่มากอะเราก็ไปแบบเฮ้ยไม่ได้
วินเทจหรือว่าโมเดิร์น
อ่าวินเทจฮะ
อืม
ช่วงนี้เหมือนเทรนด์ก็แบบมีเทรนด์วินเทจเข้ามาเลยเห็นหลายๆคนแบบไปจตุจักรซื้อเสื้อมือสองแบบตัวละสองแบบหมื่นอะไรเงี้ยแบบเก่าๆอะไร
เออเออใช่ใช่ อืมอืม
อ๋อ
เงี้ยมันก็แบบเอ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วก็เลยแบบเออเริ่มแบบลองสนใจศึกษามากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
คุณค่าทางจิตใจปะ
อืมใช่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 
ใช่ใช่
คำถามสำคัญ
ครับ
อืม
คิดว่าหลายๆคนอยากจะรู้
อืม
ภูโสดหรือว่าไม่โสด
เฮ้ยตอนนี้ผู้โสดนะฮะ
อ่า
แต่ว่ามีใครในใจหรือเปล่าอันนี้ก็ บอกไม่ได้เออ
อื ม โอเค คราวนี้คำถามสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยภูได้ไปเดทต้องเลือกไปเดทกับบูชกับไอซ์อะไรเงี้ย
อืม
ภูอยากเลือกไปเดทกับใครแบบจากนิสัยนะ
ถ้าเป็นงี้ไหม ไป ทั้งคู่เลยเออ
เฮ้ย
double date แต่ว่าเป็นคนเดียวนะไม่เดทสองคน
ฮ่า
อ๋อคือควบไปเลย
ควบไปเลย
ควบไปเลยไงก็เลือก
อ๋อ
ควบไปเลย
ไม่ได้ไง
โอเค
ควบไปเลยเลือกยาก
ได้
โอเค
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปไหน
ไปแจ้งกรมที่ดิน
ว่า
ว่าที่ตรงนี้เคยเป็นที่ของเรา เรื่อง hobby ของภูเนี่ยช่วงนี้แบบสนใจอะไรเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่า
อืม
อ่า hobby ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เอ่อช่วงที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่แบบโควิดรอบแรกๆกูเริ่มเอ่อเก็บแผ่นเสียง
อืมอืม แล้วมีเหตุผลไหมทำไมถึงแบบต้องเป็นแผ่นเสียง
ตอนไปแลกเปลี่ยนเราได้ไปอยู่กับเอ่อเด็กแลกเปลี่ยนคนหนึ่งที่อยู่บ้านเดียวกัน
อืม อ่า
แล้ว วันนั้นอะไปเที่ยว
อืม
ที่ที่เคปทาวน์เป็นเมืองทางใต้ของเซาท์แอฟแล้วก็แบบมันไอไอเด็กคนเนี้ยก็พาไปที่ร้านขายแผ่นเสียง
อืมอืม อืม
อ่าร้านหนึ่งแบบที่ที่เคปทาวน์เนาะแล้วก็เราก็ลองเข้าไปก็แบบเฮ้ยแบบว้าวแบบ vibes mood มันดีมากเลยที่แบบร้านอะไรเงี้ยแบบมานั่ง search หาแบบนั่งดูแผ่นอะไรอย่างงี้กันใช่
อืม
หลังจากนั้นก็เลยแบบเริ่มแบบศึกษามากขึ้นเออว่าแบบเฮ้ยแล้วแบบวงไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
อ่า
ทำแผ่นกันบ้างไหมใช่ไหมแล้วก็สักพักหนึ่งก็แบบโหมันมีเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็แบบอ่าเริ่มแหละเริ่มแบบแล้วเราก็แบบเป็นคนฟังเพลงอยู่แล้วไงเราก็แบบเออได้เจอแบบเฮ้ยวงที่ชอบเอ้ยมีแบบแผ่นไวนิลด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเออมันดูเป็นอะไรที่แบบน่าเก็บสะสมดีนะ
อืม อืม
มันก็แบบมันให้ความแบบ feel แบบ artwork อะไรอย่างงี้ด้วยฮะแบบตัวปกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
เริ่มแต่ว่าเริ่มซื้อที่ไทยใช่ปะไม่ได้ซื้อกลับมาจากที่นู่นใช่ไหม
เริ่มซื้อที่ไทยใช่ไม่ได้ซื้อกับที่นู่นใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูที่ร้านกันเลยดีกว่า เรามาเข้าช่วงเดทกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าขออนุญาตถอด face shield นะคะว่าต้องทานขนม
ใช่แล้วครับทุกคน
มาเก็บให้เก็บให้
นะ
ได้เลยครับ
ครับ
เมนูวันนี้คือ
คือ
คือ
Molten Chocolate Cake นั่นเอง
อ่า
อืม
อืมมาให้ภูตัดแบ่งให้พวกเราหน่อย
ได้เลยฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ตัดหน่อย
ขอก่อนขอก่อน
ใครก่อนดีฮะ
ไอ้ก่อน
ไอก่อนโอเคฮะ
เฮ้ยขอขอเอ้ย
อะไร โอ้มือสั่นนะ
เฮ้ยไอ้พอได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมันเยิ้ มมาช่วย
ฟืบอ่าเอาประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
โอ้ยตรงกลางมีแบบ
เหมือนลาวาใช่ใช่
ช็อกโกแลตเยิ้มๆนะ ใช่ไหมฮะมันดัน
น่ากินมากเลยอ่ะดูสิ
โอเค อึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทำเป็นเปื้อน
อืม
หนักกว่าเดิมอ่ะ
ภูขอโทษนะมือภูเลอะ
ตา ตาเราแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ ได้เลย ปึ๊บ
นี่ตักให้กูคำเล็กซะด้วยขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรฮะ ครับผมปึ๊บปึ๊บ
อืมเพิ่มเหมือนกันอะ
ใช่ฮะ
ไม่อะไรอะไร อื
อื
ม
ม
อยากรู้ว่าถ้าภูมีแฟนอ่ะ
อืม
สรรพนามเรียกแฟนของภูคืออะไร
สรรพนามนะครับ ผมว่า ผมชอบแบบ คุณเนาะคุณกับเขาอย่างเงี้ย
อื
ให้เกียรติให้
ม
คุณคุณคุณ
เกียรติ น่ารักมาก
เจน t ิ l แมนมาก
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่ะไอซ์ถ้าถ้าภูเป็นแฟนจะเรียกภูว่าอะไร <laughs> คิดไม่ทันกูส่งให้เลย
เธอกับเรา
อ๋อเธอกับเร
อ่า
อืม
า
ถ้าภูใช้ภูเป็นแฟน
ยังไม่ได้ถามเลย
เอ้ย เอ้ยหลอนถ้าภูได้ภูเป็นแฟนภูจะเรียกภูว่าหมีภู
หมีภู
ได้ข่าวว่าบูธอะรู้จักภูผ่าน Clubhouse ก่อนใช่ไหม
วันเนี้ย
จริงๆใช่ทั้งคู่เลย
อ่า
อืม
อืม
มันเป็นยังไง
เอาความจริงอ่ะเจอภูแรกสุดจากแบบ ad ของจุฬาก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ถึงจะไปเจอ ไอ จี แล้วก็ตามนั้นที่บอกในช่วงแรกแต่ว่าแบบถ้าใน
อืม
Clubhouse อ่ะก็มีแวะเข้าไปบ้างแต่ว่าคนที่ฟังหลักๆส่วนใหญ่อะ
จะเป็นไอซ์
โอเคแล้วแบบคนที่เข้ามาในห้อง Clubhouse อะไรเงี้ยอย่างห้องแบบ How to จีบหนุ่มบัญชีอย่างเงี้ยแบบเขาเข้ามาถามอะไรยังไงบ้างแบบอยากให้ภูเล่าให้ฟังหน่อย
บัญชีอืม
เอ่อจริงๆมีคนเข้ามาเยอะมากแล้วก็สมมติเวลามีมีคนขึ้นมาคุยกับเราใช่ไหมเราก็จะถามก่อนว่าเอออยากมาแชร์ประสบการณ์แบบการ
อื
อืมอื
จีบแบบเด็ก
ม
ม
บัญชีหรือว่าอยากขึ้นมาแบบเออถามคำถามอ่าเพราะว่าเพื่อนตอนนั้นที่อยู่กับเพื่อนก็แบบเป็นเด็กบัญชีทั้งคู่ใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็ก็มีหลายหลายแนวฮะหลายเวก็มีทั้งคนที่แบบมาแชร์ประสบการณ์เออเนี่ยพี่เคยจีบเด็กบัญชีมาปีนี้ปีนี้เออไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหมแล้วก็แบบบางคนก็ขึ้นมาถามว่าแบบ
อ่า อืมอืม
เออเนี่ยแบบกำลังตามจีบเด็กบัญชีอยู่จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ดีอะไรเงี้ยฮะ คอนเทนต์ก็จะประมาณแบบเออผมก็บอกไปทำไมไม่ลองซื้อแบบเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ย
<laughs> ใช่เพราะได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้แน่นอนได้ใช้
เออได้ใช้จริงอืม
อ๋อ
แน่นอนเอออะไรก็แบบอาจจะเป็นสติกเกอร์ติดเครื่องคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้
อืมโอเคแล้วถ้าจะจีบปูต้องใช้อะไร
ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็แค่แบบก็ถ้าคุยถูกใจก็คลิกกันนิสัยอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็โอเคไม่ต้องแบบมาซื้อของอะไรให้ก็ได้
อื ม อืม
แล้วถ้าเป็นห้องที่อันนี้เป็นห้องที่ไอเข้าไปฟังเลยก็คือเหมือนแบบเรียกคนที่ยกมือ
ครับผม อืม
ขึ้นมาจีบอย่างเงี้ยห้องนี้เป็นไงบ้าง
ฮะ ห้องนี้เนี่ยเอาจริงๆถึงชื่อห้องมันจะบอกว่าเอ่อจะจีบทุกคนที่ขึ้นมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืมอืมอืม
content มันไม่ได้แบบว่าจะไปแบบมันยิงมุกเสี่ยวอะไรกันใส่ทุกคนนะมันแบบแบบมันดูเป็น
อืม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 
community ที่ดีมากเลยอะคือห้องนั้นอะคืนนั้นคือแบบ ก็จะมีแบบอ่ายกมือสมมติคนเรียงกันขึ้นมาสักสิบคนแล้วก็จิ้มเข้ามาคนหนึ่งใช่ไหม
อืม อืมอืม
เราก็จะให้เขาแบบอ่าชื่ออะไรแนะนำตัวไหนครับเรียนที่ไหนทำอะไรอยู่อย่างงี้ใช่ไหมเราก็
อืม
อืม
แบบแล้ว detail แล้วเราก็จะถามเขาไปเรื่อยๆว่าแบบ เอ่อแล้วงานอดิเรกว่างๆชอบทำอะไร
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอคุยเสร็จปุ๊บก็แบบถ้าจังหวะไหนแบบพอเล่นมุกได้แล้วก็แบบก็ก็หยอดหยอด
ก็ก็ก็เล่น
อืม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 
นิดนึงเออ คือเหมือนทำเพื่อให้แบบว่าเออแล้วแบบมีใครในห้องนี้แบบว่าโอ้โหอย่างเช่นเออคุณไอซ์ที่ขึ้นมาพูดเนี่ยฮะมีใครแบบโอ้คุณไอซ์นี่สเปคเลยไหมแบบว่าเออ
อืมฮะโอเคมา
นะฮะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่าไหนใครคุณไอซ์เป็นสเปคใครนี่ก็ยกมือขึ้นมาคุยกับเราเลยอ่ะก็ประมาณนี้อ่า
มาพร้อมแล้วสักหน่อย อืมก็คือให้บางทีก็อาจจะขึ้นมาคู่เลยอา
ใช่บางทีก็อาจจะขึ้นมาคู่กัน่เลยอืมประมาณนี้ใช่ฮะ
อืมโอเคภารกิจ feel แฟนของเราวันนี้ก็คือ ปั้นแหวนแต่งงาน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะต้องมีผู้ช่ำชองในการปั้นแหวนเอ่อ ring ding dong ของเรานะคะเข้ามาช่วยสอนงานสักนิดนึงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
ก็ชื่อแป้งนะคะ ตอนนี้ทำเพจขายแหวนปั้นอยู่ชื่อ Ring Ding Dong ก็สามารถติดตามกันได้ อันนี้จะเป็นแหวน handmade ที่ทำมาจากดินโพลิเมอร์ก็คือแป้งจะมีอุปกรณ์ให้ทุกคนค่ะ
ค่ะ อืม มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยเราก็จะมีดินค่ะ ก็สามารถเลือกสีที่ชอบ
โอเค
แล้วก็
อืม
ปั้นแบบที่ชอบได้เลย
ขอโทษนะฮะดินน้ำมันอันนี้นี่สีอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่สีใสนะ
อ๋อ
เฮ้ยเขาเขาผู้ชายตลกจังเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
งั้นสามารถเริ่มปั้นได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ เลือกสีที่ชอบได้
โอเคขอบคุณค่ะ
นี้ภูปั้นแหวนแต่งงานให้เราใช่ไหม
ได้เลยฮะ
เราขออนุญาตถอดแหวนสามีเก่าออกก่อน
นี่คือบูต้องปั้นให้ทางไอซ์ทางบูชเลยป่ะฮะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วคุณภู
อ่า ต้องถามก่อนว่าบูชอยากได้สีอะไร แบบว่าเป็นโทนหลักแล้วแต่บู
เอาแล้วแต่ภูเลยสมมติว่าภูจะแต่งงานกับบุชภูจะให้บุชสีอะไรก่อน
เอาสีอะไรเลยฮะ ได้ครับผม
เอาแล้วแต่ภูเลยอะไรใช่
ได้แล้วยังไงนี่อยากได้สีอะไรครับ
แล้วแต่ภูเลย
แล้วแต่แล้วฮะ
ไม่บอกไงก็อยากรู้ว่าเออจะแบบปั้นแบบถูกใจไหมตรงใจไหมอันนี้อุปกรณ์
อ๋อไม่บอก ได้เลย โอ้ยมีอุปกรณ์ด้วยนะฮะ
ใช่เอาไว้ตัดครับ
แน่นไหมอะภู
ได้อยู่ฮะ
กลัวภูใส่ไม่ได้เดี๋ยวไอจะแย่งแบบนี้นางฟ้าเลย
เฮ้ยผมว่าประมาณนี้โอเค ได้เลย
ไม่อยากจะขิงว่าภูชอบสีม่วงโทษที
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแหวนของเราที่ปั้นกันนะคะ ไปอบ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วมารอดูกัน
Twenty minutes later.
ก็จะให้ภูสรุปหน่อยว่าสรุปวันนี้บุชกับไอซ์จะโดนเทหรือว่าเราจะได้มาเดทกันอีกครั้งถ้ามีโอกาส
อ่าสำหรับคำถามนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คงจะต้องตอบว่า
ว่า
ว่า
อืม
กลับมาเดทกันใหม่
เอ้
อะไรเงี้ยอ่าแต่
ย
ทำไมทำไม
ว่าอาจจะต้องแบบเว้นนิดนึงนะเพราะช่วงนี้ก็
อืมอืม
หลายคนอาจจะออกจากบ้านลำบากกันหน่อยนะฮะก็
อืมอืมอืมใช่ค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้เนี่ยเราได้กลับมาเจอกันใหม่แน่นอนอืม
อืม โอเคให้ภูฝากผลงานหรือว่าช่องทางติดต่อหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับก็สามารถติดตามภูได้ทาง Instagram นะครับผม แอท poohchuti ฮะขึ้นตรงนี้ฮะตรงตรงนี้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 เลยฮะตรงนี้ฮะอ่า
ใหญ่ๆเลยนะคะใหญ่ๆโอเคโอเคค่ะ
ครับผม
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแขกรับเชิญคนต่อไปด้วยนะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
ถ้าจะหึงก็คงจะผิด
หากห่วงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์